น้ำหอมที่ดีที่สุดของช่อง Scent of Byrd สำหรับผู้หญิงในปี 2024 ครับ ผู้หญิงฉีดแล้วเราเสียอาการสุดๆ รู้เลยว่าคนฉีดมาเป็นผู้หญิงที่ taste ดีอะติดทนนานมากๆ อีกวันหนึ่งถ้าเกิดคุณไม่อาบน้ำมันก็ยังอยู่อะ attract คนมากๆ head turner สุดๆ คนที่อยู่ข้างๆหันมาขอเบอร์คุณแน่นอน มีผลต่อหัวใจผู้ชายแน่นอนนะครับ โอ้ สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับ คลิปนี้ครับผมจะมาเอาใจชาวช่องที่เป็นผู้หญิงทุกคนครับ ผมจะมาจัดอันดับ 5 น้ำหอมที่เป็น favorite หรือว่าเป็นน้ำหอมที่ดีที่สุดในปีนี้สำหรับผมนะครับ ถ้ามีผู้หญิงหรือใครมาฉีดใกล้ๆผมแล้วเนี่ยแล้วผมได้กลิ่นนะโอ้โห มีการหันหน้าเดินตามนะครับ ผมคัดเลือกมาด้วย 2 อย่างนะครับ 1 5 กลิ่นนี้ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ unique ไม่ซ้ำใครนะครับคนที่ได้กลิ่นเนี่ยก็ต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ฉีดน้ำหอมไม่ธรรมดามานะครับกลิ่นอะไรอยากรู้จัง 2. คุณภาพกลิ่นดีไม่ cheap ฉีดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคุณใช้น้ำหอมดีมาแน่นอนนะครับผมเป็นตัวแทนผู้ชายคนนึงนะอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะแต่ผมรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ดึงดูดผู้ชายได้ดีเซ็กซี่อะไรเงี้ยรู้ว่ามันเพลงครับไปพบกับน้ำหอมที่ดีที่สุดของช่อง Scent of Byrd สำหรับผู้หญิงในปี 2024 ครับกลิ่นแรกครับเป็น Honorable Mention รางวัลชมเชยนั่นเองนะครับกลิ่นเนี้ยผมเพิ่งได้มาไม่นานนะครับถ้าผู้หญิงใช้อ่ะแม่งเท่มากคือผมจะถึงผู้หญิงลุยๆเท่ๆสถาปนิกอะไร feeling นั้นนะครับมันคือกลิ่นนี้ครับ Loewe ครับซานมิเกลครับถ้าใครรู้จักน้ำหอม Loewe เนี่ยเขาจะมีลายธรรมดานะครับแล้วก็เป็นลายที่ exclusive ขึ้นแพงขึ้นนะครับซึ่งก็คือกลิ่นนี้นั่นเองนะครับคือผมอ่านไม่เป็นหรอกนะครับแต่มันคือเป็นกลิ่นที่ inspire มาจากเมืองมาดริดในสเปนเพราะว่า Loewe เป็นแบรนด์สเปนนะถ้าใครไม่รู้นะครับซึ่งกลิ่นนี้เขา inspire มาจากตลาดซานมิเกลในกรุงมาดริดผมเคยไปมาดริดนะแต่ยังไม่เคยไปตลาดซานมิเกลก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาขายอะไรถ้าให้ผมเดานะจากกลิ่นที่ผมดมอ่ะให้นึกถึงกระเป๋าหนังอ่ะกระเป๋า Loewe ความรู้สึกอย่างนั้นถ้าเกิดใครเป็นผู้หญิงที่ชอบแบบกระเป๋าแบรนด์เนมกลิ่นกระเป๋าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคุณน่าจะชอบนึกถึงผู้หญิงที่ค่อนข้าง artistic หน่อย architect สะพายกระเป๋าหนังลุยๆกางเกงยีนอะไรเงี้ยไปออกงานกลางคืนหรือว่าประชุมเจอลูกค้าแบบ present งานอะไรเงี้ยที่มันค่อนข้างเป็นอาชีพลุยๆหน่อยนะครับลุยแต่หรูอ่ะแต่กลิ่นเนี้ยผมว่ามันติดหนักแล้วก็ค่อนข้างหวานแล้วก็กระจายน่าจะดีอันดับที่ 2 ใน list นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจออากาศร้อนมากๆก็จะฉุนแล้วก็หนักนิดนึงนะผมแนะนำว่าให้ฉีดตอนอยู่ในห้องแอร์หรือว่าอากาศเย็นหน่อยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบฝาก็เท่มากเลยนะฮะเนี่ย มันเหมือนกับหินอ่อนที่อยู่ในโบสถ์อะแล้วคือกลิ่นก็ค่อนข้างสอดคล้องไปกับฝาคือมีความยุโรปมีความ Spanish อะที่ไทยน่าจะมีแค่ที่เอ็มสเฟียนะครับไปลองดูนะครับซานมิเกลครับของ Loewe ครับมาถึงอันดับที่ 5 ครับกลิ่นนี้ครับ Soleil Neige Parfum ครับของ Tom Ford ครับTom Ford เนี่ยเป็นแบรนด์น้ำหอมที่ ไม่ว่าเขาจะทำน้ำหอมสดชื่นหรือน้ำหอม dark เนี่ย สุดท้ายแล้วมันต้องมีความรู้สึกอุ่นๆ dark dark ตอนปลายเสมอ ซึ่งกลิ่นเนี้ย inspiration เขาจริงๆแล้วเนี่ยมันมาจากภูเขาหิมะไปเล่นสกีแล้วความรู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วแบบแสงแดดส่องมาที่หิมะ แล้วหิมะเริ่มละลาย ให้ความรู้สึกงั้นฉะนั้นเนี่ยกลิ่นเนี้ยอย่างที่บอกไปถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่น fresh ในตอนต้นฉีดมาตอนแรกดมแล้วคุณจะนึกถึงแบบเกล็ดหิมะที่มีดอกมะลิวางอยู่แต่ตอนปลายเนี่ยพอเวลาผ่านไปเรื่อยๆมันจะอุ่นขึ้นเรื่อยๆนะครับมันยังมีความรู้สึก Tom Ford อยู่คือมีความรู้สึก amber คือทั้ง warm ทั้งเย็นอยู่ในกลิ่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพหรือคนที่ปรุงเนี่ยผมว่าค่อนข้างเทพ คือกลิ่นเนี้ยไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นที่ผมเคยดมเลย จะรู้เลยว่าคุณฉีด Soleil Neige มา เพราะว่ากลิ่นมันเอกลักษณ์มากๆนะครับ ปรุงได้เท่อะเอางี้ดีกว่านะครับ ผมว่าเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีวุฒิภาวะหน่อย อาจจะ 20 ปลายๆ30 ขึ้น เป็นหัวหน้าคน working woman ทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบประชุมหรือออกงานบ่อยๆ ดูสุขุมดูนิ่ง แต่ก็ยั่วยวนเซ็กซี่นิดๆ ตามสไตล์ Tom Ford มีความ sophisticate ผู้หญิง high class อะแล้วก็มันยัง fresh พอที่จะฉีดในอากาศในประเทศไทยได้ ถึงแม้มันจะมีความอุ่นเข้ามาเพื่อความเท่อะไรอย่างงี้เนาะ Soleil Neige ของ Tom Ford อันดับที่ 5 ครับ มาถึงอันดับที่ 4 ครับ เมื่อกี้เป็นแนวแบบ working woman ออกงานอะไรอย่างงี้เนาะแต่กลิ่นนี้ครับ ดมแล้วผมนึกถึงผู้หญิงที่อยู่แถวเมดิเตอร์เรเนียนอะไรเงี้ยอยู่ในอิตาลีอยู่ในสเปนแบบท่องเรือยอชต์นะครับ เดินในแบบซาร์ดิเนีย คือตัวนี้ครับ Lavalliere ครับของ Yves Saint Laurent ครับ เป็นกลิ่นที่มีโน้ตหลักอยู่ 2 อย่างก็คือลูก fig ซึ่งมันทำให้ผมนึกถึงเมดิเตอร์เรเนียนเนาะเพราะว่าลูก fig ชอบใช้ในอาหารเมดิเตอร์เรเนียน 2 คือกุหลาบหรือว่า rose นั่นเองนะครับ มันเป็น fig ที่ค่อนข้างมีความชุ่มฉ่ำ juicy อ่ะคือผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะมาจากกุหลาบ หรือความเป็นเบอร์รี่อะไรสักอย่างที่มัน support เข้ามา เวลาดมเราจะนึกถึงผู้หญิงที่สดใสล่าเริงน่ารักอยู่ในเมดิเตอร์เรเนียนอะไรเงี้ยความรู้สึกอย่างนั้นนะ อีกอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นน้ำหอม fig ที่ไม่เหมือนชาวบ้าน คือมันมีความรู้สึกอากาศดีอยู่ในนี้คือเหมือนกับอิตาลีหรือสเปนในหน้าสปริงอะไรเงี้ยที่อากาศแบบ 18 19 อะไรเงี้ยอากาศดีอากาศเย็นน่ะผมว่าน่าจะมาจากโน้ตเจเรเนียมนะครับเจเรเนียมง่ายๆมันคือกุหลาบที่มีความ herb มีความสมุนไพรเย็นๆน่ะถ้าเกิดผู้หญิงไทยฉีดมันจะทำให้เรานึกถึงผู้หญิง look แบบคล่องแคล่วเป็นแบบ manager สาวทำงานในออฟฟิศสาทรออฟฟิศเอ็มควอเทียอะไรนะเป็นผู้หญิงรุ่นใหม่ๆ แต่งตัวดู minimal cutting เนียบๆได้ทั้งทำงานได้ทั้งเล่น สมมติไปทะเลหรือเที่ยวภูเขาอะไรก็รู้สึกเป็นผู้หญิงที่คล่องแคล่วชิคๆเป็นตัวหนึ่งที่ผมชอบที่สุดใน line Yves Saint Laurent ที่เป็น high-end นะ Browse กับตัวนี้ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้า Browse ก็จะแนวกุหลาบไปเลย อันนี้ก็จะแนวลูก fig นะครับ ชอบแนวไหนก็ลองไปดูกัน มาถึงอันดับที่ 3 ครับ ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงที่ชอบน้ำหอมออกแนวสะอาด clean นะเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่เป็น the best ที่สุด Aqua Allegoria ครับ flora cherrysia ครับลาย Aqua Allegoria ของ Guerlain อ่ะเป็นลายที่จะเน้นน้ำหอมแนวสดชื่นสบายอะไรอย่างนี้เนาะกลิ่นนี้ก็ no exception ครับ inspiration เขามาจากฮานามินะฮะไม่ใช่กลิ่นกุ้งหรือกลิ่นขนมนะครับเนี่ยมันถือว่าไม่ใช่ฮานามิกลิ่นอย่างอื่นที่คุณนึกถึงไม่ใช่นะคำว่าฮานามิจริงๆแล้วมันแปลว่าการชมซากุระนะครับในหน้าสปริงของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยคือกลิ่นนี้โน้ตหลักมันคือ cherry blossom หรือว่าซากุระนั่นเองสำหรับผมนะกลิ่นซากุระมันคือกลิ่นดอกไม้ที่มีความรู้สึกสะอาดบ๊วยๆหน่อยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จมาใหม่ๆนะครับนอนแช่อยู่ในอ่างที่มีสบู่เต็มๆแล้วมีแบบดอกซากุระโรยอะไรเงี้ยให้ความรู้สึกอย่างนั้นผู้หญิงที่ออกแนวเรียบร้อยหน่อยนะครับอยากได้ลุคที่ดูน่าทนุถนอมสะอาดสระผมมาอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ย clean จัดๆตัวนี้เลยเป็นตัวที่เด็ดมากๆฉีดไปออฟฟิศไม่อยาก offend ใครไม่อยากให้กลิ่นมันระเบิดตุ้มตามใครก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวหอมตัวสะอาดฉีดแล้วรู้เลยว่าเป็นน้ำหอมแพงนะครับจริงแล้วน้ำหอมสไตล์สบู่สะอาดเนี่ยทำให้มันแพงยากเพราะว่าส่วนมากจะใช้มัสเยอะคำว่ามัสเนี่ยเป็นสารตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดรู้สึกความสะอาดอะซึ่งมัสเนี่ยจะใส่เยอะมากๆในพวก cleaning product หรือแชมพูราคาถูกก็ใส่อะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้มัสมาอยู่ในน้ำหอมและกลิ่นไม่ cheap เหมือนพวกแบบ cleaning product เนี่ยมันยากมากๆนะครับ performance ไม่ได้ดีมากตัวนี้เพราะว่าเป็นแนวสะอาดสบายนะครับต้องเข้ามาใกล้ๆถึงได้กลิ่นนะแต่เป็นตัวที่ผมให้อันดับ3เพราะว่าเรื่องกลิ่นเลยจริงๆกลิ่นดีมากๆมาถึงอันดับที่2ครับถ้าเกิดคุณอยากเป็นผู้หญิงที่ได้ลุคแบบลงมาจากเฮลิคอปเตอร์นะครับหรูปานนั้นใส่เดรสสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมลงมานะครับมีคนยืนต้อนรับอะไรอย่างนั้นนะตัวนี้เลยครับ Matière Noire ครับ Louis Vuitton ครับ ถือว่าเป็น favorite ของผมช่วงนี้เลยนะครับประมาณ2คลิปที่แล้วที่ผมให้ลายแทงน้ำหอมที่โคตรดีแต่ยังไม่มีใครรู้จักมีกลิ่นนี้อยู่ในนั้นด้วยนะครับเป็น hidden gem สำหรับผมเลยนะครับ Matière Noire โอ้บ้านคนใช้กลิ่นต้องมีโรลส์รอยอะรู้เลยว่าคนฉีดมาเป็นผู้หญิงที่ taste ดีอะคือกลิ่นเนี้ยคือกลิ่นของแจกันอันนึงที่มีน้ำอยู่เต็มแล้วมีดอกกุหลาบดอกไม้สีขาวปักอยู่อะเราได้กลิ่นดอกไม้เราได้กลิ่นน้ำที่อยู่ในนั้นชุ่มน้ำแล้วเรามีได้กลิ่นกระเป๋าไกลๆอะเหมือนเป็นร้านช็อป Louis Vuitton ให้ความรู้สึกอย่างนั้นแต่ก็จะมีความหวานนิดนึงบวกเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคุณต้องชอบน้ำหอมหวานสองเนี่ยคุณอาจจะต้องเป็นผู้หญิงที่แต่งตัวหน่อยเพราะว่ากลิ่นเนี้ยค่อนข้าง luxury ถ้าคุณใส่เสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยไม่เข้าเลยคือคุณอาจจะต้องเป็นแบบออกงานไปแบบงานกาล่าอะไรเงี้ยหรือแบบออกเดทในร้านหรูอ่ะถึงจะเข้ากับมัน glam มากๆอ่ะผู้หญิงแบบน่ารักสดใสอาจจะไม่เข้าเพราะกลิ่นมันค่อนข้างดูแบบร้ายๆหน่อยนะครับแต่มีความลึกลับเซ็กซี่จัดๆอยู่ในนั้นอะ Matière Noire จำไว้นะครับถ้าผู้หญิงคนไหนฉีดเนี่ยโอ้โหผู้ชายจะหันมองคุณว่าเอ้ยคุณขับเบนลี่หรือคุณนั่งเฮลิคอปเตอร์ลงมาหรือเปล่านะครับแล้วก็มาถึงน้ำหอมที่ผมชอบที่สุดในปีนี้ถ้าผู้หญิงฉีดมาแล้วผมได้กลิ่นนะผมหันเลยกลิ่นเนี้ยตอนผมฉีดลองที่เสื้อเนี่ยโอ้โห ติดแบบ 4 วัน 5 วัน การกระจายการติดทนดีที่สุดใน list นี้ อาจจะไม่ใช่กลิ่นที่เวลาเราดมแล้วเรารู้สึกว่า โอ้โห คนปรุงแม่งเทพเหมือน Louis Vuitton แต่กลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าผมแนะนำทุกคนไปอ่ะเข้าถึงได้ง่ายกว่า Louis Vuitton ถ้าผู้ชายได้กลิ่นน่าจะเข้าใจง่ายกว่า ไม่ว่าคุณจะไปเดท คุณจะไปเที่ยวผับ หรือว่าคุณจะไปแบบ Netflix and chill อะไรของคุณอ่ะ ผมบอกเลยว่ากลิ่นเนี้ยมีผลต่อหัวใจผู้ชายแน่นอนนะฮะ เป็นนนทนนท์แน่นอน มันคือกลิ่นนี้ครับ Si Passione Intense ครับ มีผลต่อหัวใจบางสิ่งยังไม่เปลี่ยนไป แม้อะไรอะไรจะเปลี่ยนนะฮะ คือกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ฉีดปั๊บตอนแรกคุณจะรู้สึกถึงความ fruity ออกมาชัดเจนมากๆ ผมนึกถึงแยมสตรอเบอรี่ที่โปะอยู่บนเค้กอะรู้สึกอย่างนั้น แล้วพอเวลาผ่านไปเนี่ยความเค้กความวานิลามันจะมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วมีสิ่งหนึ่งที่มาเบรกทำให้มันไม่กลายเป็นขนมขนมไปเลย มันคือมีความมะลิ ซึ่งมะลิเนี่ยไม่ได้เป็นมะลิแบบแม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงไม่ใช่ เป็นมะลิแบบ luxury อ่ะให้ความรู้สึกเซ็กซี่ยั่วยวนทิ้งกลิ่นชัดเจนมากๆ ติดทนนานมากๆ ไปวันนี้อีกวันหนึ่งถ้าเกิดคุณยังไม่อาบน้ำมันก็ยังอยู่อ่ะ คือผมรู้สึกว่าจริงๆกลิ่นเนี้ยผู้ชายใช้ได้ แต่อาจจะต้องหาตัวมา layer หน่อย สมมติว่าคุณฉีดน้ำหอมที่คุณรู้สึกว่ามันขาดหวานอ่ะอัดตัวนี้เข้าไปช่วยได้ แต่ผู้หญิงคุณสามารถฉีด pure ๆได้เลย ถ้าเกิดคุณไป clubbing ไปเที่ยวกลางคืน ผมว่า 3 สเปรย์4สเปรย์เท่านี้อยู่ คนที่อยู่ข้างๆ คุณต้องแบบหันมาขอเบอร์คุณแน่นอน เพราะว่ากลิ่นมันแบบโอ้โห attract คนมากๆ head turner สุดๆ ราคาไม่ได้โหดร้ายมาก แหม่อยากให้ทุกคนไปลอง แล้วก็มาคอมเมนต์กันว่าชอบหรือไม่ชอบเพราะบางที taste ผมกับ taste คนอื่นอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ขอให้คุณเอาผู้ชายไป test ด้วย ไปสัก 10 คน 20 คนรุมเคาน์เตอร์เลยผมให้เป็นอันดับหนึ่งสำหรับผู้หญิงนะครับ Si Passione Intense จาก Giorgio Armani นะ <laughs> จบแล้วครับกับรวม 5 สุดยอดน้ำหอมผู้หญิงแห่งปีถาม 2 เพศเลยแล้วกัน คนดูที่เป็นผู้หญิงเป็นสาวๆ ในช่องนี้นะ มีน้ำหอมตัวไหนที่คุณใช้แล้วเป็นตัวโปรดของคุณเลยดีกว่า หรือว่ามีกลิ่นที่คุณฉีดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายแบบเดินตามเราผิดปกติอยู่ดีถามน้ำหอมอยู่ดีมาใกล้ๆเราอะไรเงี้ยขอคนละหนึ่งตัวที่เป็น the best ของคุณในปีนี้ 2 ผมจะถามคุณหนุ่มๆทุกคนนะครับเพื่อนๆผู้ชายของผมเนี่ยแหละมีกลิ่นไหนที่เกิดคุณดมแล้วคุณรู้สึกแบบเฮ้ยผู้หญิงฉีดแล้วเราเสียอาการสุดๆนะครับขอ 1 กลิ่นมาแลกเปลี่ยนกันด้านล่างนะน่าจะสนุกนะฮะถ้าเกิดใครชอบดูรีวิวน้ำหอมแบบนี้นะครับเข้าใจง่ายสนุกสนานแบบนี้นะครับฝากติดตามครับช่อง YouTube Scent of Byrd นะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะการกดกระดิ่งในช่อง YouTube เนี่ยสำคัญมากๆครับเพราะว่าถ้าเกิดเวลาผมลงคลิปเนี่ยมันจะมี notification ครับแจ้งเตือนไปบอกคุณว่าผมออกคลิปใหม่แล้วนะครับทำให้คุณไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยอยากดูรีวิวน้ำหอมตัวใหม่ๆ หรือว่ารีวิวตัวที่ไม่มีอยู่ใน YouTube นะฮะสามารถไปดูได้นะเดี๋ยวนี้ผมลงเป็น Instagram Reels นะครับเป็นคลิปสั้นแล้วก็เป็น TikTok นะครับ Scent of Byrd นะครับไปติดตามได้นะครับและสุดท้ายครับ Facebook Scent of Byrd ครับ Facebook แม่งตอนนี้โดนแบนนะ <laughs> หายไปแล้วนะฮะตอนนี้ไม่รู้จะเอากลับมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมพยายามจะเอากลับมาให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับวันนี้ครับ Scent of Byrd ต้องไปก่อนแล้วครับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรครับเอ๊เดาได้สินะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับมาละบ๊ายบาย